对不起不好意思抱歉道歉คำขอโทษเยอะไปหมดเลย แต่ว่าจะใช้ยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ大家好สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราไปดูคำขอโทษในภาษาจีนกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากคำแรกเลยนะคะคำว่า对不起เมื่อเราทำผิดนะคะ เราสามารถพูดคำว่า对不起ได้เลยค่ะ อย่างเช่น对不起我迟到了对不起我迟到了ขอโทษนะคะ หนูมาสาย对不起让你久等了对不起让你久等了ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ对不起我做错了对不起我做错了ขอโทษนะคะ หนูทำผิดไปแล้ว ไปสุดท้าย对不起我踩到你了对不起我踩到你了ขอโทษนะคะ เหยียบเท้าคุณเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า不好意思不好意思แปลว่าขอโทษเหมือนกันค่ะ不好意思请让一下不好意思请让一下ขอโทษนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ不好意思อะไรต่อ不好意思地铁站在哪儿不好意思地铁站在哪儿ขอโทษนะคะ รถไฟใต้ดินอยู่ที่ไหน不好意思ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราทำผิดกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าเราต้องการขอความช่วยเหลือหรือว่ารบกวนคนอื่นค่ะ และในที่นี้นะคะ เราสามารถเอาคำว่า对不起มาแทนก็ได้เหมือนกันค่ะ และยังมีคำว่า抱歉抱歉คำนี้นะคะ ก็เหมือนกับคำว่า对不起ค่ะ แต่ว่าจะดูทางการหน่อย แล้วก็จะเน้นไปที่ความรู้สึกของเราว่ารู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่สบายใจค่ะ อย่างเช่น抱歉我有事去不了了抱歉我有事去不了了ขอโทษนะ ฉันติดธุระไปไม่ได้แล้ว抱歉我要先走了抱歉我要先走了ขอโทษนะ ฉันต้องไปก่อนแล้ว และคำนี้ก็สามารถยกระดับได้ด้วยเหมือนกันนะคะ很抱歉非常抱歉十分抱歉真抱歉แต่ว่าคำนี้ใช้กับ对不起ไม่ได้นะ คำสุดท้ายนะคะ คือคำว่า道歉道歉คำนี้ก็แปลว่าขอโทษเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นการกระทำนะคะ เราจะพูดว่า道歉เฉยๆเลยอย่างนี้ไม่ได้ เราไปดูตัวอย่างที่ใช้บ่อยๆกันนะคะ今天我是来跟你道歉的今天我是来跟你道歉的วันนี้ฉันมาเพื่อขอโทษคุณ你跟他道歉了吗你跟他道歉了吗เธอขอโทษเขาหรือยัง你不用道歉这不是你的错你不用道歉这不是你的错เธอไม่ต้องขอโทษหรอกนี่ไม่ใช่ความผิดของเธอ你应该跟大家道歉你应该跟大家道歉เธอควรขอโทษกับทุกคนนะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคำขอโทษในภาษาจีนใช้ยากกันไหมเอ่ย อย่าลืมเอาไปลองใช้กันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย